ไก่สมพล เปิดตัวแฟนหนุ่ม คบกันมา สามสิบ ปี หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับดีเจมากฝีมืออย่างไก่สมพลปิยพงศ์สิริ ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นบุคคลที่ได้ชิมลางงานในวงการบันเทิงมาเกือบครบทุกด้าน ปัจจุบัน ไก่สมพล มักจะเป็นคอมเมนเตเตอร์ในการร้องเพลง ล่าสุดทางด้านไก่สมพล ได้ถือฤกษ์ดีเปิดตัวแฟนหนุ่มที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สามสิบ ปีเป็นครั้งแรก ซึ่งงานนี้ก็เลยขอรวบทั้งอวยพรวันเกิดและอวยพรในวันวาเลนไทน์พร้อมข้อความว่า Birthday Happy Valentine Day ฉลองกันมา สามสิบ ปีละ เคยบอกยังไงก็ยังบอกแบบนั้นเหมือนเดิมนะ รักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออายุเยอะขึ้น ทั้งคู่ทำสีผมก็ทำตาม ผมดำก็ดำตาม ผมงอกก็งอกตาม ซึ่งงานนี้ทางด้านแฟนหนุ่มก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่พี่ทำให้ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา มีคนเคยบอกว่า คนเราเลือกแฟนก็เหมือนซื้อหวย ผมถือว่าโชคดีมาก ที่หวยใบนั้นดี ได้คนดีมากๆมา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม